สำหรับตอนนี้เราก็ยังอยู่ในทริปไปให้สุดแล้วไปหยุดที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่นะครับ ในเมื่อตอนที่แล้วนะครับผมได้ออกเดินทางจากกรุงเทพโดยใช้เวลาขับรถประมาณ สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ได้มาพักที่อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช และในตอนที่หนึ่งนะครับผมก็มีโอกาสได้ไปชมพิพิธภัณฑ์ของผู้ใหญ่เยิ้มนะครับ ก็นับว่าเป็นบุญตาจริงๆนะครับสำหรับการที่หลงทางและได้เข้าไปนอนที่ตรงนั้น การที่จะเดินทางเข้าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ ผมได้ตั้งจุดหมายแรกไว้ที่อำเภอธารโตจังหวัดยะลานะครับ โดยจุดมุ่งหมายก็จะไปที่บ้านแม่หวาด และในตอนจบของตอนที่หนึ่งผมก็เข้าไปถึงบ้านแม่หวาดประมาณสามทุ่ม และเราก็ได้ทิ้งท้ายวิดีโอในตอนที่หนึ่งไว้ในบ้านพักที่อยู่กลางหุบเขาในบ้านแม่หวาดอำเภอธารโตจังหวัดยะลานะครับ นี่เพิ่งตื่นเลยนะครับ เมื่อคืนเนี่ยผมเข้ามานอนที่ไหนก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าครูดีเนี่ยเขาหาที่พักให้เขาบอกว่าจะมาจอดรถนอนเมื่อคืน